สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ก็มาแนะนาคลิปนะครับการตั้งค่าโปรไฟล์หรือว่าชื่อนะครับโปรไฟล์ของเราเองนะครับนะครับบางคนก็ไม่ได้ตั้งนะครับบางคนก็ตั้งไม่ถูกนะครับวันนี้เราลองมาตั้งกันนะครับว่าวิธีการตั้งนั้นทําอย่างไรนะครับก็ให้เพื่อนๆกดไปที่ฟันเฟืองนะครับ ด้านบนนะครับเมื่อเข้าระบบมาแล้วเนาะให้กดไปที่ฟอนเฟืองด้านบนครับแล้วก็เลือกโปรไฟล์ครับเสร็จแล้วนะครับตรงนี้นะตรงนี้ก็คือให้เลือกรูปนะครับอันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนรูปนะครับแค่เลือกก็แค่คลิกเข้าไปนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็เลือกรูปที่เราอยากได้นะครับก็จะไปดูดในไฟล์โทรศัพท์เรานะฮะทีนี้ผมจะตั้งชื่อผู้ใช้ก่อนนะครับ ชอผูใช้ปกติจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับอันนี้ก็ตั้งตั้งใหม่ได้นะครับก็ตั้งไปนะครับนะครับอีเนนมวก็แล้ว ก็ตั้งประมาณนี้เราก็กดคอนเฟิร์มนะครับอืมก็จะเปลี่ยนเป็นชื่อผมเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็เป็นประเทศไทยก็ไม่ต้องตั้งนะครับแล้วให้เรากลับไปหน้าเมื่อกี้ใหม่นะครับตรงนี้นะครับเป็นโซเชียลมีเดียนะของเรานะครับถ้าเราจะใส่นะครับเป็นช่องทางการติดต่อเนะนะครับวอตแอบนะครับไอด์วอตแอบไอดีเขาเรียกอะไรอ่ะไอดีของวีแชทนะครับ แล้วก็ค r Code นะครับ a c e b o o k g o o g l e l ลน e ครับแล้วแต่เรานะครับถ้าเราจะใส่เราก็เราก็แค่คลิกเข้าไปนะครับเท่านั้นเองนะครับอันนี้ผมยังไม่ใส่นะนะครับเป็นช่องทางการติดต่อนะครับที่จะติดต่อเราได้นะครับบัญชีธนาคารนะครับก็กดเข้าไปนะครับให้เพื่อนๆนใส่ได้นะครับตรงนี้นะฮะก็เข้าไปเพิ่ม Account บัญชีนะครับกดตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ชื่อประเทศนะครับใส่ชื่อธนาคารนะครับ เห็นไหมมาเล,ลเซียไทยแลนด์นตั้งทั้งหมดเราใส่นะเรากดคอนเฟิร์มไปนะครับมันก็จะขึ้นประเทศไทยแล้วก็ใส่บัญชีธนาคารนะอะไรเสร็จของเราเสร็จอีเมลเสร็จเราก็กดบันทึกนะครับืมนะครับทีนี้เราก็ย้อนกลับก่อนนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆใส่รายละเอียดแบบที่แจ้งนะครับถ้าเพื่อนๆใส่เสร็จแล้วนะครับตรงนี้มันจะขึ้นรายละเอียดบุ๊กแบง์ของเรามานะครับตรงนี้นะจะขึ้นรายละเอียดบุ๊กแบง์ของเรามานะครับนะครับนี่ก็คือช่องแนวทางของการใส่โปรไฟล์แล้วก็บัญชีธนาคารนะครับยังมีอะไรอีกนะครับให้กลับไปหน้าแรกครับตรงนี้นะครับที่อยู่ที่รับสินค้านะครับปึ๊บให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็กดเพิ่มนะครับด้านล่างนะครับเสร็จปุ๊บเราก็ใส่ประเทศครับเหมือนกันครับก็เลือกไทยนะครับแล้วก็ชื่อผู้รับเบอร์โทรจังหวัดอำเอภอไปรษณีย์และก็ที่อยู่ก็อย่างเช่น1 1 1่งหนึ่งหนึ่งทับสองสมู่้าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็กดบันทึกนะครับเท่านั้นเองนะครับทีนี้ไม่ว่าจะเพื่อนๆจะทําอะไรไม่ว่ากันการสั่งจ่ายนะครับ ที่อยู่อะไรเงี้ยเราสามารถเพิ่มได้ตลอดหรือแก้ไขได้ตลอดเวลาตามเมนูต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบนะครับโอเคครับวันนี้ก็คลิปนะครับการใส่ข้อมูลของเราเองนะครับเบื้องต้นนะครับการใส่ข้อมูลของเองเมื่อใส่ข้อมูลเสร็จแล้วนะครับรีเฟสนะครับเห็นไหมชื่อมันก็จะเปลี่ยนมานะครับข้อมูลต่างๆก็จะถูกบันทึกในระบบนะครับเรียบร้อยเลยนะครับสนใจนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร e นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสำหรับการใส่ข้อมูลวิธีการใส่ข้อมูลครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ